และแล้วเราก็เดินทางมาถึง Switzerland EP สุดท้ายแล้วนะคะ เย่ vlog นี้จะพาเดินทางข้ามฝั่งมายังอิตาลี มาช้อปปิ้งที่ Milan แล้วไปร่องเรือสุดหรูสุด private ที่ Lake Como แล้วก็ต้องข้ามฝั่งกลับมาที่ Switzerland อีกรอบ เพื่อไปนอนโรงแรมในฝันของสาวๆ ที่จะได้ใส่ชุดว่ายน้ำลงในสระว่ายน้ำที่วิวสวยติดอันดับโลกที่ Bürgenstock ถ้าพร้อมแล้วตามเฟรมมาเลยค่ะ เริ่มต้น EP นี้นะคะ ขอเริ่มต้นกันที่เมืองแห่งแฟชั่นกันเลยค่ะ นั่นก็คือ Milan อิตาลีนั่นเอง ทริปนี้ที่เราตัดสินใจข้ามมาฝั่งอิตาลีเพื่อมานอนเป็นเวลา 2 คืนเนี่ย เพื่อที่จะมาช้อปปิ้งล้วนๆเลยล่ะค่ะ เราจึงตัดสินใจเลือกโรงแรมที่อยู่ใน area ที่จะช้อปปิ้งได้อย่างสนุกสนาน นั่นก็คือโรงแรม Grand Hotel de Milan นั่นเองค่ะ โรงแรมนี้นะจะบอกว่าบรรยากาศตั้งแต่ล็อบบี้เนี่ยคืออลังการงานมิลานโนมากๆ คือมันคืออิตาลีอิตาลียิ่งใหญ่ตระการตามันเป็นโรงแรมที่แบบตั้งแต่ยุคสมัยไหนอะที่สร้างขนาดนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ เฟรมขอพาไป room tour กันเลย ในรอบนี้ในเมื่อเรามา 6 คนใช่ไหมก็เลยจองแบบ 3 ห้อง แล้วลักษณะของห้อง floor plan เนี่ยไม่เหมือนกันเลย แต่ห้องขนาดใหญ่มากๆประมาณ 32 ตารางเมตรนะคะ ก็มีอ่างอาบน้ำมี balcony ซึ่งห้องเราเนี่ย balcony เนี่ยใหญ่นะ แต่เสียดายวิวที่ได้เนี่ยมันเป็นวิวด้านในของโรงแรมไง แต่ด้วย location ที่ดีมากๆเนี่ยเราโอเค
และนี่คือโรงแรมที่พักของเรานะคะ ก็คือจะอยู่หัวถนนช้อปปิ้งเลย ข้างหลังก็คือจะเป็นโซนช้อปปิ้งทั้งหมด เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบการช้อปปิ้งก็คือจองนี้ได้เลยอ้อแล้วก็ข้างๆกันจะเป็นโรงแรมอามานี่
เหตุผลที่เราเลือกโรงแรมตรงนี้คืออะไรรู้ไหม มันสะดวกต่อการช้อปปิ้งสุดๆ อย่างเวลาที่เราไปซื้อของเนี่ย เราไม่ต้องถือของออกจากช็อปเลย แค่เลือกจ่ายเงินแล้วบอก SA ว่าอ่ะเราพักอยู่ที่โรงแรมนี้นะคะ เอาไปส่งให้หน่อย พอกลับมาถึงห้องนะ โอ้แม่เจ้า เราทำอะไรลงไป เปิดประตูมาก็จะเห็นว่าของทั้งหมดที่เราซื้อเนี่ยมาส่งถึงห้องแล้ว สะดวกมากๆ และที่สำคัญเนี่ยมันลดการเกิดอาชญากรรมด้วย เพราะว่าอาจที่อิตาลีก็ดีฝรั่งเศสก็ดีเนี่ยถ้าเราถือถุงช้อปปิ้งที่แบบเป็นแบรนด์เนมออกมาเนี่ยโอ้โห เอาละโจรรีบประชิดตัวเข้ามาเลย แต่ว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ นี่คือเคล็ดลับสำหรับคนที่อยากจะไปช้อปปิ้งอ่ะพอมาถึงไม่รอช้านะคะ เราก็เดินออกไป survey กันเลย มีหลายร้านที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากๆ บรรยากาศเนี่ยตอนที่เฟรมไปขอโทษ มีนาคมไง มันยังเงียบอยู่ตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ โทษทีไปมีนาอัพอีกทีกันยาจ้า โอเค ไม่รอช้าเข้าไปร้านแรกกันเลยเนี่ย พี่แต้ว love แบรนด์นี้มากเข้าแล้วออกไม่ได้กว่าจะออกได้เนี่ยเหมามาหลายคู่อยู่เหมือนกัน
พี่แต้วเลือกไป5คู่เขาก็เลย เอาแชมเปญมาเปิดให้ แต่ว่าคนที่กินก็คือบ่ได้ซื้อเด้อเมาแล้วนี่
เมาแล้วหนึ่ง
คนนี้หน้าแดงแล้วหนึ่ง
เมาแล้วหนึ่งเมารองเท้าหรือเมาแชมเปญก็ไม่รู้
ไม่ได้ตั้งใจครับไม่ได้ตั้งใจ คือให้เรากินมอมเราหรือเปล่าวะ
เขาเสิร์ฟอควาเฟน่านะ น้ำแร่ที่ดีที่สุดในอิตาลี
ว้าว
แล้วนี่ก็เป็น sparkling ที่ดีที่สุดในโลก
ว้าว
มากับไบก็อตจินะคะ
โรเจอร์เวีย
และเฟรมเองเนี่ยก็เจอรองเท้าที่อยากจะเอามาใส่กับชุดเจ้าสาวชอบมาก แต่ไม่มีไซส์เสียดายเขาบอกว่าเนี่ยเหลือคู่สุดท้ายที่ปารีสโทรให้มาส่งได้นะ แต่มาส่งไม่ทันเราต้องกลับก่อนนะเขาใช้เวลาประมาณ2วัน แต่ว่าอีก2วันเราต้องกลับแล้วอะ เฮ้อไม่เป็นไร เสียใจแต่ไปกินข้าวดีกว่า ร้านอาหารที่เราจองไว้เนี่ยอยู่ติดกับดูโอโมเดอมิลานโนเลย อยู่ชั้นบนทำให้เราเนี่ยนั่งกินข้าวไป มองดูโอโมไปเฮ้ยมันโรแมนติกอ่ะมันสวยสุดๆเลย
ร้านอาหารที่เราไปกินวันนี้นะคะ ถ้าหันหลังนะ <laughs> หันหลังเข้าดูโอโมเนี่ย ร้านเราจะอยู่ทางซ้ายมือ อยู่ตรงนี้ ใช่ ก็จะต้องเดินเข้าไปในตึกแล้วก็กดลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้น3นะคะ มื้อเย็นวันแรกที่ Milan นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน
เกียร์โคโม
เกียโคโม โต๊ะของเราก็คือเห็นวิวด้านหลังเป็น
ดูโอโม
ดูโมเดอ Milan สวยมาก แต่ว่าปกติแล้วร้านนี้ก็จะมีมื้อ lunch กับมื้อดินเนอร์ ซึ่งเมนูจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละ
ซีซั่น
season เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าอาหารนั้น จะอร่อยไหม
หลังจากที่เราดินเนอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เวลาทัวร์แบบชิลๆในยามค่ำคืน เพราะเรามาเป็นแบบ private มากันเองแล้วมีกูรูผู้รู้พี่ก๊อตจิเนี่ยผู้รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็คอยอธิบายเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เราได้ฟังด้วย ดีมากๆ ชอบ งั้นเข้าสู่ช่วงนี้มีสาระก็เลยไปฟังพี่ก๊อตจิกันจ้า
แล้วสิ่งที่พี่อยากจะให้พวกเราดูคืออะไรรู้ไหม เพราะว่านี่คือ complete ที่สุดของ monument ลีโอนาร์โด ดาวินชี
เดี๋ยวเดินดีๆนะมันมืดนะแถวเนี้ย
เพราะว่า ลีโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ย อาจารย์เนี่ยเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีลูกศิษย์ที่ดีด้วย หน้าสวยไหมมาโคคนนี้
มาโค
คนนี้คือศิษย์เอกของลีโอนาร์โด ดาวินชี ที่ทำพินัยกรรมให้เห็นว่าหลังจากตายแล้วได้มรดกทั้งหมด และหน้าหล่อมากว่ากันว่าคนนี้gossip เลยนะ <laughs> ว่ากันว่าคนนี้คือกิ๊กของลีโอนาร์โด ดาวินชี แล้วเป็นศิษย์เอกที่ใกล้ชิดเลโอนาร์โด ดาวินชีมากที่สุด มีชื่อเสียงระดับโลก แต่มีอนุสาวรีย์เลโอนาร์โด ดาวินชีไม่กี่แห่งในโลก หนึ่งแห่งที่สำคัญที่สุดที่คนจะมาชมก็คือจะมาชมที่อนุสาวรีย์แห่งนี้นะ
มาโค
แล้วทำไมอนุสาวรีย์เขาถึงมีน้อยกว่า ทั้งๆที่เป็นคนที่ทุกคนก็ต้องพูดถึง
มันชื่อมันไม่ได้อยู่ในว่าจะต้องอยู่ที่ไหน มันอยู่ในความทรงจำของมวลมนุษยชาติใช้คำนี้ดีกว่า
ผลงานที่เด่นของเขาคือ
ภาพวาดโมนาลิซา งานระบบประปางาน เครื่องบิน งาน anatomy เลโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ยผลงานเขาอยู่ในเหรียญยูโร1ยูโรด้วย
ตัดมาเช้าอีกวันหนึ่งเลย อีกหนึ่งวันเต็มๆ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะไม่ทำอะไร นอกจากช้อปปิ้งล้วนๆ ตื่นมาก็มากินอาหารเช้าของโรงแรมเนี่ยของเขามีไม่เยอะนะ แต่ว่าก็มีครบในแบบ American breakfast พอกินเสร็จปุ๊บก็ลุยเลยจ้า ร้านแรกเนี่ยเราไปเริ่มกันที่คาเชียกันก่อนเลย เจอมาดามแต้วอีกแล้ว เชิญชั้น 2 เปิดแชมเปญไปเลยจ้า โอ้โห วันนี้ทั้งวันเนี่ย เดินช้อปปิ้งกันอย่างเดียวจริงๆนะ เดินจนหมดแรงจนแบบตอนเย็นเนี่ย ต้องมาพักแบบเอ๊ะ เย็นนี้เราจะออกไปกินข้าวไหนดี หรือว่าไม่ไป หรือว่ากินที่โรงแรมดี สุดท้ายนะคะ ก็ได้ลงมติว่า โอเค กินที่โรงแรมนี่แหละ ปรากฏว่าห้องอาหารของโรงแรม เป็นร้านดังที่อยู่ใน list ของอิตาลีที่บอกว่าครั้งหนึ่งต้องมาลอง ซึ่งบรรยากาศภายในห้องอาหารนั้นดีมาก ไฟสีเหลืองนวลกับภาพที่ใช้ตกแต่งนี่แหละ ยุโรปที่ฉันฝันใฝ่โอเค ราตรีสวัสดิ์ไปกับอาหารมื้อนี้เลยแล้วกันนะคะ เช้าวันถัดมาก่อนที่เราจะย้ายเมืองกัน เราก็ออกอุบายว่าเมื่อวานเนี้ยช้อปปิ้งทั้งวันน่ะ เรายังไม่ได้เดินไปถ่ายรูปกับดูโอโมที่มันเป็นตอนกลางวันเลยรู้ป่ะ เพราะว่าวันแรกที่เรามาที่เราผ่านดูโอโมเนี่ยมันเป็นตอนกลางคืน เราอยากไปถ่ายรูปกับดูโอโมที่เป็นตอนกลางวันบ้าง ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ เรามีเตรียมเซอร์ไพรส์จ้า เพราะตอนที่เซอร์แมทใช่ไหม ผู้ชายเขาขอเราไปแล้วอะ เพราะฉะนั้นที่ Milan เนี่ยมันต้องเป็นที่ของสาวมั่นอย่างเรา ก็เลยเตรียมของมาเซอร์ไพรส์ จองผู้กลับสิคะจะรออะไร หวานเสร็จแล้วก็ออกเดินทางไปร่องเรือกันต่อเลยจ้ะ จุดหมายของเราก็คือ Lake Como
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Lake Como กำลังจะ
ลงเรือ
ไปลงเรือในทะเลสาบโคโมค่ะ แล้วก็เรือมารับแล้วเรียบร้อยไปไปและนี่คือเรือของเราที่จะไปล่องที่
เดินนะไปไป
ทะเลสาบ เขาบอกว่าถ้าปกติ ถ้ามากันเยอะๆจะได้ไปเรือลำนู้นแต่ว่าของเราเป็น private ก็เลยจองเรือแบบนี้ไว้ Let's go
สำหรับที่นี่นะเราตั้งใจเพื่อที่จะมาล่องเรือชมความงามของทะเลสาบโคโมเท่านั้นเลย เพราะที่เนี่ยเป็นทะเลสาบที่ขึ้นชื่อว่าทัศนียภาพงดงามที่สุดในโลก ซึ่งเอาจริงๆไม่เกินจริงเลยนะที่พูดแบบนี้เพราะระหว่างทางเนี่ยเราจะได้เห็นบ้านเรือนวังปราสาทของมหาเศรษฐีระดับโลกอยู่เยอะมากๆ ซึ่งที่นี่แหละเป็นเมืองตากอากาศของคนรวยไม่ใช่รวยเฉยนะรวยรวยรวยมาก เพราะว่ามันสวยจริงๆและค่าล่องทะเลสาบด้วยเรือลำนี้นะคะ ราคาประมาณ 30,000 กว่าบาท ปกติ 1 ทริปเนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง แต่เราบอกพอแล้วมันหนาวอากาศเย็นๆอยู่เลยนั่งไปแค่ประมาณ 1 ชั่วโมงก็วนไปถึงบ้านของคุณเวอร์ซาเช่ใช่ไหมแค่นั้นแหละแล้วก็วนกลับ ข้อดีของการไปแบบส่วนตัวนะคะก็คือเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงโปรแกรมได้ตลอดเวลา พอขึ้นฝั่งเนี่ยหิวแล้วไงได้เวลาหิวพอดี คนขับเรือสุดหล่อของเรานะคะ ก็แนะนำบอกว่าถ้าคุณมาถึงนี่แล้วกินอาหารท้องถิ่นสิเช่นพิซซ่าพาสต้าก็เลยตรงมายังร้านนี้ที่น่าจะอ่านว่านโปลีไหมอยู่ตรงท่าเรือพอดีเห็นเตาอบพิซซ่าแล้วทุกคนก็บอกโอเคมั่นใจว่าอร่อยแน่เอาร้านนี้แหละ พอมาถึงนะเราก็สั่งพิซซ่าสปาเกตตี้ทุกอย่างเนี่ยรสชาติแบบโอ้ถึงอิตาลีแล้วจริงๆพิซซ่าเนี่ยแป้งดีมาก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 แบบอบมากรอบกำลังพอดีและชีสนี่คือละมุนส่วนพาสต้าทั้งหลายเนี่ยที่เราบอกว่าเป็นพาสต้าทะเลใช่ไหมกลิ่นของทะเลเนี่ยมันลอยออกมาจากความสดของทั้งปลาหมึกทั้งกุ้งเส้นเนี่ยก็เป็นเส้นทำสดเด้งดึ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 งโอ้ยทุกอย่างถือว่าผ่านตามรอยมากันได้นะคะร้านนี้นโปลีอยู่ตรงท่าเรือเลย อิ่มท้องแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อ คราวนี้เนี่ยต้องข้ามไปยังฝั่งสวิตเพื่อไปพักอีกหนึ่งเมือง ริมทะเลสาบที่ชื่อว่า Lake Lugano
ตอนนี้เราอยู่กันที่เมือง Lake Lugano แล้วนะคะ เป็นเมืองริมทะเลสาบอีกหนึ่งเมืองที่ต่อมาจาก Lake Como แต่ว่าเป็นคนละประเทศ เรากลับมาที่ฝั่งของ Switzerland อีกหนึ่งครั้ง ซึ่งในเมืองนี้ สวยกว่า Lake Como นิดหน่อย แต่ว่ามันก็จะเป็นทะเลสาบ ซึ่งเป็นทะเลสาบที่ใหญ่มากแล้วเราก็ มาพักกันที่นี่หนึ่งคืน และในเมืองนี้เนี่ยหลายคนตั้งใจมาเล่นคาสิโน และเขาบอกว่าเมืองนี้นะคะเป็นเมืองที่ เหล่ามาเฟียหรือคนที่ฟอกเงินและผู้นำหลายๆประเทศ นิยมเอาเงินที่เขา ฟอกเงินหรือว่าเงินคอร์รัปชันมาฝากไว้ที่แบงก์ของเมืองนี้ เพราะว่าที่เมือง Lake Lugano นะคะจะมีแบงก์นานาชาติเยอะมาก แต่ว่าล่าสุดนะคะเขาบอกว่าทางธนาคารนะเขาเริ่มรู้หมดแล้วนะว่าประเทศกำลังพัฒนาประเทศไหนบ้างที่เอาเงินมาฟอกที่นี่ หรือว่าเอาเงินคอร์รัปชันมาฝากไว้ที่นี่เขาก็จะมีการตรวจสอบ และถ้าเอามาฝากไว้ ยังดื้อมาฝากนะ เขาก็จะยึดเงินเหล่านั้นเป็นของประเทศเขาเลยฮ่าฮ่าเพราะฉะนั้นประเทศกำลังพัฒนาฟังให้ดี ห้ามเอามาฝากที่นี่แล้วนะจ๊ะ และสำหรับมื้อเย็นในเมือง Lake Lugano นะคะ <laughs> มื้อแรก หิวอาหารไทยมากพี่คนขับรถเขาแนะนำบอกว่าที่เนี่ยในเมืองนี้เนี่ยมีร้านอาหารไทยอร่อยอยู่หนึ่งร้าน ชื่อว่าไทยออคิด มาแล้วเรียบร้อยร้านเปิด 5:30 ตอนนี้ก็ 5:45 แล้ว เดี๋ยวเราลองไปชิมซิว่าอาหารนั้นจะเป็นอาหารไทยจริง หรือว่าอาหารไทยแบบฟิวชั่น Let's go
ร้านนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ รสชาติคืออาหารไทยเลย ผัดกะเพราเนี่ยรสชาติได้เลย แต่ถึงแม้อาจจะมีผักอย่างอื่นปนมาเนี่ยอันนี้แต่รับได้ พอรับได้เพราะว่ามันอยู่ต่างประเทศไง รสชาติเนี่ยถือว่าผ่านสำหรับอาหารไทยในต่างแดน อิ่มแล้วเราก็มาเช็คอินที่โรงแรมนี้กันเถอะ ซึ่งคืนนี้เนี่ยเราพักกันที่โรงแรม 5 ดาวสุดหรู Grand Hotel Villa Castagnola อ่านว่าอะไรอ่ะ น่าจะใช่นะ โรงแรม 5 ดาวที่เห็นวิว lake สวยงามมากๆ feel ของโรงแรมนี้นะ เขาจะแต่งด้วยสีพาสเทล แต่งด้วยสีพาสเทลยันพรมที่ปูของแต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีไป คุมธีม คุม feel คุมบรรยากาศแบบเหมือนปราสาทของเจ้าหญิงนะ น่ารักมาก ป่ะ room tour
และเราจะพาไป room tour นะคะ นี่คือห้องของเราหมายเลข 220 เข้ามาถึงนะคะก็จะเจอตู้เสื้อผ้าก่อนเลย แล้วก็ ห้องน้ำ
ห้องน้ำที่นี่ไม่มีอ่างนะ โอเค เข้ามาต่อที่ห้องนอน
I go
It's okay, thank you.
sorry. Okay.
โอเค นี่ จะเป็นเตียงนอนของเรานะคะ สองเตียง
บ้าคนนี้ เพราะว่า เห็นวิว Lake Lugano เลย สวยมาก ซึ่งที่นี่นะคะเป็นโรงแรม Small Luxury เขาบอกว่าเป็นแบบ Top in the world เลย ที่นี่ 5 ดาว ห้องนี้ราคา
ไม่รู้แบตหมด
ไม่แน่ใจ เดี๋ยวขึ้นให้ <laughs> สวยมาก
ไปเดี๋ยวเขาไปดูกระเป๋า
ส่วนอาหารเช้าของที่นี่นะคะก็คือครบครันตามมาตรฐานโรงแรม5ดาวแหละเมนูจานร้อนอื่นๆเนี่ยสามารถสั่งได้ด้วยนะถึงจะไม่มีอยู่ในเมนูส่วนใครชอบขนมปังเนี่ยคงจะดีใจเพราะมีให้เลือกหลากหลายมากๆรวมๆแล้วเฟรมชอบโรงแรมนี้แล้วก็เมืองนี้มากแต่เสียดายเราแค่ผ่านมาแค่แป๊บเดียวเองอ้อจะบอกว่าเมืองนี้เนี่ยมีคาสิโนด้วยนะเฟรมแอบแวะเข้าไปมาแป๊บหนึ่งแต่ไม่สนุกเหมือนมาเก๊าหรือสิงคโปร์เขาเล่นกันเงียบๆไม่ค่อยสนุกสนานเลย ถ้าใครมีโอกาสก็ลองแวะเข้าไปถือว่าเรียนรู้วัฒนธรรมนะคะได้เวลาออกเดินทางสู่อีกหนึ่งไฮไลท์ของทริปนี้กับโรงแรมที่เฟรมเนี่ยใฝ่ฝันว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยต้องไปให้ได้แต่ระหว่างทางนะคะจาก Lugano จะไปโรงแรมสุดท้ายซึ่งตั้งอยู่บนภูเขา Bürgenstock แต่ระหว่างทางเนี่ยเราก็แวะเดินเล่นในเมืองลูเซิร์นซึ่งเป็นแลนด์มาร์กกันนิดหน่อยทั้งสะพานไม้ชาเปลอนุสาวรีย์สิงโตแห่งลูเซิร์นแล้วก็ตลาดภายในลูเซิร์นเนี่ยก็เดินไปกินข้าวเดินชมความงามภายในเมืองนิดนึงก่อนที่จะเริ่มออกรถไต่เขาขึ้นมาที่ Bürgenstock Resort เพื่อเช็คอินโอ้โหอยากจะบอกว่า แค่บรรยากาศทางเข้าล็อบบี้เนี่ยมันก็ตื่นเต้นแล้วนะวิวมองออกไปเนี่ยสุดลูกหูลูกตาจริงสวยมากพอเข้ามาเนี่ยแทบไม่ต้องออกไปไหนเลยเพราะที่นี่ใหญ่และครบวงจรมีห้องอาหารมิชลินอยู่ที่นี่ด้วยจ้า และแล้วก็ได้เวลา room tour อันตื่นเต้นแล้ว
Oh my god ว้า
ได้อัพฟรี
ว เสียบบัตรก่อน ต้องเสียบไหมอะเปิดไฟยังไง
เสียบจ้ะ
นี่ไม่ต้องเสียบ ว้าว นี่
โอ้ยอ่างน้ำอ่างน้ำดี
ห้องนอน
อ่างน้ำซ้ายเธอ
เอา อย่าเพิ่งสิ ห้องนอนก่อน
เขาจะไปเล่นน้ำ
อันนี้เป็นเดินเข้ามาเจอโต๊ะทำงานก่อน เพราะว่าส่วนมากที่เนี่ยเขาจะเป็นแบบ
อ้าวเรา connect กับห้องพี่ก๊อต
long stay ว้าว แล้วก็มีบาร์ <laughs> connect กับเพื่อนห้องข้างๆได้ พอเข้ามาก็จะเจอแบบ walk in closet โอ้มีเตารีด <laughs> ฉันมีเตารีดแล้ว แล้วก็จะเป็นเตียงนอน จุด hang out ของเราที่มีวิว เป็น lake สวยมากเลย ว้าว ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ พามพาม ต้องมีคน แช่อ่างพร้อมกับลูเซิร์น lake ใช่ป่ะนี่คือ lake ลูเซิร์นใช่ไหม
ใช่
ว้าว
It's okay
สวยมาก
พี่ก๊อต
อุ้ยตรงนี้เสียวมาก แล้วก็ตรงที่เขาทำคอนเทนต์กันก็คือสระว่ายน้ำซึ่งอยู่ชั้น 4 เดี๋ยวเราจะลงไปสระว่ายน้ำแล้วก็ห้องแต่ละห้องของที่นี่นะเขาไม่ include สระว่ายน้ำไม่ใช่ว่าทุกห้องที่มาพักจะลงไปสระว่ายน้ำได้ใครจะไปสระว่ายน้ำต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่นะเกือบแบบ
คนละ 200 เหรียญ
200 เหรียญเท่ากับเท่าไหร่
7,000 บาทต่อคน
7,000 บาทที่จะ
ไม่รวมสปาคือเข้าไปในโซนสปาได้
ลง เข้าไปโซนสปาไปถ่ายรูปได้แต่ไม่ใช่ทำสปาได้นะแค่เข้าไปในโซนสปาแล้วก็ไปถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำสวยๆนั่นแหละ แต่ว่าห้องนี้เราก็ include ไปแล้วนะคะ เดี๋ยว ไปสระว่ายน้ำกัน น้ำมืดเดี๋ยวไปสระว่ายน้ำกัน โรงแรมสวยมาก ตอนมาถึงก่อนที่จะลงสระนะคะเขาจะต้องมาเช็คด้วยว่าเราอยู่ห้องอะไรแล้วห้องที่เราอยู่อ่ะมัน include สปาหรือว่า include เกี่ยวกับเรื่องของ swimming pool หรือเปล่าพอได้มาปุ๊บนะเขาก็จะให้เป็นสายรัดแบบนี้เพื่อที่จะ ลงสระได้ และนี่คือสระว่ายน้ำที่เราต้องการมานะคะโอ้โหกว่าจะเข้ามาได้ลึกลับมากเพราะว่า วิวของเขาแหละเนาะไป let's go สระว่ายน้ำนี้อุ่นมากถึงแม้ว่าข้างบนจะหนาวนะคะแต่ว่าข้างล่างคืออุ่นมากมันก็จะมี signature อยู่ตรงมุมแรกที่เข้ามานะคะแต่ว่าแสงไม่ถึง มันจะเป็นสระวงกลมที่ทุกคนนั้นจะต้องมาเพื่อถ่ายรูปตรงจุดนั้นกันก็คือต่อคิวกันสุดฤทธิ์ แต่ว่าตอนเย็นนะไม่ค่อยดีเพราะว่าแสงมันไม่เข้าหน้าสักเท่าไหร่แต่ว่าเราก็จะเห็น ข้างหลังสวยงาม
เนื่องจากเล่นน้ำกันจนหมดแรงเนี่ย มื้อดินเนอร์หลายคนก็เลยลงความเห็นว่า โอเค คืนสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์แล้ว ไม่ออกไปไหนได้ไหมอ่ะ ขอสั่ง room service มากินนะ room service เลยจ้า แล้วก็มาม่าที่เหลือเนี่ยเอามาปาร์ตี้กันเลยดีกว่า เพราะคนในทริปเนี่ยกินอาหารที่มันแบบเลี่ยนๆมาแล้ว อยากจะได้อะไรเผ็ดๆบ้าง มาม่าต้มยำกุ้งต้องเข้าแล้วจ้ะ ตัดมาที่ตอนเช้าเลย อาหารมื้อเช้าเนี่ยอลังการมาก อยากจะบอกว่าห้องอาหารนี้แบบ สุด love สุดๆจริงๆ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันสุดท้ายนะคะ ที่โรงแรมที่ดีที่สุดในทริป ดีหมดทุกอย่างเลย แม้แต่อาหารเช้า ก็ดีมาก ห้องอาหารเช้าอันนี้ก็ถือว่าเป็น signature ของโรงแรมนะคะ จริงๆแล้วห้องอาหารเนี่ยเป็นห้องอาหาร spicy ซึ่งเป็นห้องอาหารไทยด้วยนะ เป็นมิชลินไกด์ของ Switzerland ดี โรงแรมนี้ดีมาก เดี๋ยวตอนนี้ 7 โมงกว่าๆจะ 8 โมงแล้วสระว่ายน้ำที่เราอยากจะไปถ่ายรูปอีกหนึ่งครั้งอ่ะจะเปิด 9 โมงเช้า แต่ว่าเราต้องรีบออกจากโรงแรมนี้ตอน 10 โมง เพราะเรา flight บิน บ่ายโมง 55ก็จะมีเวลาอีกแป๊บเดียวแต่ว่าเราจะทำเวลาให้ดีที่สุด <laughs> เราจะขึ้นไปสระอีกหนึ่งรอบ ซึ่งห้องอาหารนี้ก็จะมองเห็นสระด้วย แต่ว่า วิวห้องอาหารคือ the best
เราไม่ไปถ่ายรูปอ่ะ
นู่
ไม่ถ่ายรูปกับเขาได้หรอ
นคือสระว่ายน้ำอยู่ด้านบน นี่ก็คือวิว Lake ลูเซิร์น ซึ่งที่นี่ตรงตึกนี้นะคะ ที่จริงจะมี2สระมีข้างในแล้วก็มีข้างนอก แต่ว่าไม่ค่อยจะมีคนเล่นข้างในเลย เพราะว่าน้ำค่อนข้างเย็นข้างในเนี่ยเขาเปิดอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 29 องศา ซึ่งมันมีความเย็นอยู่ แต่สระด้านนอกนั้นเปิดอยู่ที่ 35 องศาเซลเซียส มาลงสระตอนเช้าอีกหนึ่งรอบก่อนที่จะกลับนะคะ ไม่มีใครเลยสระนี้เป็นของเรา
โอ้ย ไม่อยากให้จบเลย สำหรับทริปสวิตเซอร์แลนด์ครั้งนี้ก็จบลงแล้วนะคะ แต่ว่าการดำเนินชีวิตในบทถัดไปของเฟรมเนี่ยกำลังจะเริ่มต้น ทริปนี้คงจะเป็นที่จดจำและจะถูกหยิบมาพูดถึงบ่อยที่สุดอีกทริปหนึ่งสำหรับเฟรมแน่ๆเลยอะขอบคุณที่โลกของเราในปี 2022 เนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า YouTube นะที่เราสามารถบันทึกไดอารี่แบบวิดีโอของเราไว้ แถมยังสามารถแบ่งปันให้ทุกๆท่านเนี่ยได้ดูได้ด้วย ถึงแม้ว่าทริปนี้ <laughs> จะไปตั้งแต่มีนาคมแล้วเพิ่งจะมาอัพในเดือนกันยายนก็ตามแต่เอาเป็นว่าคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เสมอนะคะ และถ้าดูเสร็จแล้วนะคะ ดูมาจนถึงตรงนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะเผื่อคลิปวิดีโออื่นๆเนี่ยจะได้มีพลังแรงใจและอัพให้เร็วกว่านี้ต่อไป ถ้ารู้ว่ามีคนรอดูอยู่ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย